สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด เครื่องนี้เลยนะครับเป็นยี่ห้อ Anern รุ่นโปรหกพันสองครับ เครื่องนี้อาการก็มี รอยไหม้นะครับ มีฐานของ ฟิวส์ครับละลาย อาจจะเป็นเพราะว่า น็อตที่ยึดฟิวส์นะครับมันหลวม เปิดแล้วก็มีการอาร์คนะครับ ทำให้เกิดความร้อนลายปริ้นเกือบไหม้นะครับ อ๋อไหม้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนฟิวส์ใหม่ครับ เป็นฟิวส์เบอร์สูงๆเลยแล้วก็ให้มันตัดที่เบรกเกอร์ ของแบตเตอรี่เอานะครับ ก็ได้รื้อบอร์ดออกมาใหม่เลยครับ เชื่อมทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ส่วนวงจรอื่นนะครับ ไม่น่ามีปัญหาใดๆครับเบื้องต้นก็ตรวจเช็คแล้วนะครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะทดสอบ switching นะครับในด้าน แต่ละจุดนะครับในขณะที่ยังไม่ได้เปิด switch power ครับถ้ามีไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องนะครับเครื่องต้องทำงานนะครับ เมื่อกี้เห็นตั้งชาร์จที่ หกสิบแอมป์นะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแอมป์ ก็ น่าจะเป็นแบต สิบห้าเซลล์นะครับเห็นตั้งต่ำตัด ไฟพาร์ทไว้ที่สี่สิบหก เดี๋ยวทดสอบเบื้องต้นครับ ผมปิดไฟด้านบนไว้นะครับ สามารถเปิดได้ครับ น่าจะไปรบกวนสายตาครับ เอาละครับปิดสวิตช์ power ครับ รอหน้าจอดับครับ ดับไปแล้ว ต่อไปนะครับ จ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องครับมีไฟที่สามร้อยสี่สิบแปดครับแดดอ่อนๆครับ ก็อาจจะไม่มีการชาร์จ นะครับ ชาร์จอยู่นิดหน่อยเนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับ น่าจะใช้กับแบต สิบห้า เอส นะครับเขาตั้งค่ามาแล้วครับ ก็ไม่อยากจะไปยุ่งครับ ดูนะครับเมนูสิบสอง ตั้งไว้สี่สิบสามเลยครับ กลับมาใช้แบตห้าสิบเจ็ดโอ้โหถ้าตั้งแบบนี้นะครับต้องรอแบตเต็มก่อนนะครับ ถ้าแบตสิบห้าเซลล์ไม่น่าจะเต็มครับแบบนี้ ข้ามไปเมนูยี่สิบ หกนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตั้งที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหก โอ้ อันนี้เดาไม่ได้แล้วครับว่าใช้กับแบตอะไร ตั้งมั่วแล้วครับ เดี๋ยวขอไปตั้งตามที่ผมใช้งานก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งชาร์จที่ สามสิบ กับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอมป์ครับ เมนู สิบสอง นะครับ ควรตั้งไว้สัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ครับ เมนู สิบสาม นะครับ กลับมาใช้แบตเตอรี่ แบบนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไม่เต็ม ห้าสิบเจ็ด มันจะไม่มีการตัดไฟจากการไฟฟ้านะครับ มันจะไม่กลับมาใช้แบต ถือว่าตั้งสูงไปนะครับ ทำคลิปไว้เยอะมากครับ ลองเข้าไปดู ในการตั้งค่ารุ่นนี้ก็มีนะครับ ถ้าตั้งค่าไม่ถูกต้องนะครับ มันจะไม่มีการชาร์จ เมนู ยี่สิบหก นะครับ เป็นแรงดันชาร์จ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตั้งได้ไปจนถึง ห้าสิบแปดจุดแปด เลยนะครับ แล้วก็เต็มที่ ห้าสิบแปด โวลต์ แต่พวกผมจะตั้งไว้เท่านี้นะครับ จะได้ไม่ทรมานแบตเกินไปครับ พอตั้งค่าใหม่แล้วนะครับ จะเห็นว่าการชาร์จเพิ่มขึ้นมาครับ ผมจะเปิดสวิตช์ power นะครับ ไปจากแผงก่อน ดับไปแล้วนะครับ ลองทีละสเต็ปนะครับ แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบหกจุดสอง แผงไฟออกมาแล้วที่ สองร้อยสามสิบ ลองโหลดที่ สองพัน นะครับ ลองโหลดที่ สามพันแปด นะครับ กระแสแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเก้า แอมป์ครับ โหลดที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเปลี่ยนฟิวส์แล้วก็มันยังมีอาการหลวมอยู่นะครับ มันจะดึงโหลดขนาดนี้ไม่ได้เลยนะครับ เอาละ เครื่องนี้ไม่ได้ modify นะครับ ก็จะทดสอบให้ดูเบาๆนะครับ ลองจ่ายไฟแผง แล้วก็ไฟ เอ ซี เห็นว่าถ้าตั้งค่าถูกต้องนะครับ มันจะไม่มีการบายพาสใดๆเลยนะครับ มีไฟจากแผงนะครับ จ่ายให้โหลดครับ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ครับ การกินกระแสลดลงครับ ลองโหลดน้อยๆนะครับ ลองโหลดสักสองร้อยหรอก เหลือเหลือสี่ร้อยเหลือเหลือสองร้อยครับ แดดอ่อนนะครับ มันก็จะสวิงเป็นธรรมดา นะครับ ก็มีไฟจากแผงนะครับ จ่ายให้โหลด ก็ยังเหลือชาร์จอยู่นะครับ ที่ สิบเอ็ด แอมป์ นะ ถ้าแดดแรงมันจะนิ่งครับ เอาละ ถือว่าใช้ได้ครับเครื่องนี้ ทดสอบให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ ดับไปแล้ว